สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีปืนสั้นอัดแก๊สมือสองมานำเสนอกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 191 ครับเป็นงานของ Army นะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้องานก่อนนะครับ เป็นยิงล่องลึกมานะครับ ตัวนี้ ประกับเป็นประกับไม้นะครับ สวยเลย ตัวท่อเป็นสีเงินนะครับ มีแมกกาซีนนะครับผมใส่กระสุนไว้เรียบร้อยแล้ว นำมาถอดให้ดูสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับภายในท่อสีเงินนะครับ ปากกระบอกนะครับ มีเกลียวนะครับ โอเค เดี๋ยวมาทดสอบยิงให้ดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรีวิวสั้นๆเลยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยของ Army นะครับจะค่อนข้าง สวยงามนะครับ แล้วก็ มีความแม่นยำครับฟังจากเสียงการง้างนกนะครับ เสียงค่อนข้างเพราะเลยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ กระสุนใส่ไว้ประมาณนึงนะครับตอนนี้ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบยิงสั้นๆให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งโอเค นี่นะครับกับงาน Army นะครับ ใส่กระสุนใส่แก๊สเรียบร้อยนะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับตอนนี้ นี่ครับลูกหมด สไลด์ค้างนะครับ อันนี้น่าจะวิ่งไม่สุดนะครับ นี่นะครับ ก็เมื่อสักครู่สไลด์น่าจะค้างบ้างไม่ค้างบ้างนะครับ ก็ตีเป็นค้างบ้างไม่ค้างบ้างไปนะครับ แต่เมื่อตอนที่ทดสอบเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับ ว่าลูกหมดแล้วก็สไลด์ค้างไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ท่านใดสนใจก็ รายละเอียดการติดต่อก็จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ